ข้อสิบสี่ สารละลายในข้อใดมีฤทธิ์เป็นเบสทั้งหมด ข้อหนึ่ง น้ำฝน น้ำอัดลม น้ำขี้เถ้า ข้อสอง น้ำมะนาว น้ำประปา น้ำปูนใส ข้อสาม น้ำกลั่น ผงซักฟอก น้ำสบู่ ข้อสี่ น้ำปูนใส น้ำสบู่ น้ำขี้เถ้า ข้อนี้ดูนะ เขาถามว่าข้อใดมีฤทธิ์เป็นเบสทั้งหมดถูกปะ ถ้าพี่จะถามเรื่องของการแบ่ง ออกเป็นเรื่องของการแบ่งค่า พี เอช น้องจะแบ่งได้เป็นสามแบบถูกปะ น้องจะสามารถแบ่งสารออกเป็นสารที่มีคุณสมบัติเป็นกรด เป็นกลาง และเป็นเบส สารที่มีคุณสมบัติเป็นกรดคืออะไร สารที่มีคุณสมบัติเป็นกรดก็จะต้องมี พี เอช น้อยกว่าเจ็ด ส่วนสารที่มีคุณสมบัติเป็นกลางก็คือมี พี เอช เท่ากับเจ็ดพอดี ส่วนสารที่มีคุณสมบัติเป็นเบสคือสารที่มี พี เอช มากกว่าเจ็ด โดยที่ค่า พี เอช มีค่าอยู่ประมาณ จริงๆมันก็คือศูนย์ถึงสิบสี่นะ อ่า ศูนย์ก็คือกรด แล้วสิบสี่ก็คือเบสถูกไหม ยิ่งต่ำมากก็ยิ่งเป็นกรดแก่มาก ยิ่งสูงมากก็ต้องยิ่งเป็นเบสแก่มาก ถ้าอยู่ตรงกลางก็เป็นสภาวะเป็นกลางพอดี จะรู้ได้ไงว่าไหนเป็นกรดอันไหนเป็นเบส คุณสมบัติของกรด หนึ่ง มักเปรี้ยว มักมีรสเปรี้ยว สอง มีฤทธิ์กัดกร่อนที่รุนแรง ส่วนถ้าเป็นเบสก็คือมักจะมีรสฝาดถูกปะ ส่วนฤทธิ์อ่ะก็มักจะไม่ค่อยรุนแรงเท่ากรด และอีกอย่างหนึ่งของการเป็นเบสคือ มักพบในพวกอุปกรณ์ที่ทำความสะอาดร่างกาย ทำความสะอาด แต่ว่าไม่ได้หมายถึงทุกอย่างนะ อย่างเช่นน้ำยาล้างห้องน้ำอย่างเงี้ยถือว่าเป็นกรด เพราะว่ามันต้องใช้ในการกัดกร่อนคราบต่างๆ แต่ถ้าน้องอาบน้ำไม่ว่าจะเป็นสบู่ แชมพู ยาสระผม หรือบางครั้งพวกแบบผงซักฟอกอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นพวกเบสหมดเลย ฉะนั้นถ้าน้องได้ไอเดียประมาณนี้ปุ๊บ น้องก็จะพอเข้าใจว่า อ๋อ อะไรบ้างที่มีฤทธิ์เป็นกรด อะไรบ้างที่มีฤทธิ์เป็นเบส ข้อหนึ่งน้ำฝน ถ้าเทียบกันในน้ำฝนปัจจุบันเมื่อก่อนเนี่ย น้ำฝนเรากินได้ถูกไหม ใสๆไม่มีอะไรเลย แสดงว่าน้ำฝนเนี่ยมีสภาวะเป็นกลาง เพราะว่าไม่มีรสชาติไม่มีกลิ่นไม่มีสีอะไรเจือปนเลยถูกปะ ส่วนอันที่สอง น้ำอัดลม พี่ถามว่าน้ำอัดลมเป็นอะไรเอ่ย เป็นกรดถูกไหม ทำไมพี่ถึงบอกว่าน้ำอัดลมเป็นกรด เพราะว่าเวลาน้องกินน้ำอัดลมเนี่ย รู้สึกอะไรเอ่ย รู้สึกซ่าถูกปะ ทำไมมันถึงซ่าล่ะ มันอัดก๊าซลงไปในน้ำ พี่ถามว่าก๊าซที่มันอัดคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ การอัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงไปทำให้เกิดมีคุณสมบัติของกรดคาร์บอนิกถูกปะ ทำให้น้ำอัดลมมีฤทธิ์กัดกร่อนหรือมีฤทธิ์เป็นกรดนั่นเอง ส่วนน้ำขี้เถ้าอันนี้ถือว่ามีคุณสมบัติเป็น เบสนะ เป็นสิ่งที่น้องควรจำให้ได้ฉะนั้นข้อนี้เป็นกลางกรดเบส โอ้โห ไม่ใช่เบสทั้งหมดผิดแน่นอน มาดูอันที่สองน้ำมะนาว โอ้โห อันนี้ก็ดูออกชัดมากเลยถูกปะพี่บอกแล้วว่าถ้าอะไรเปรี้ยวๆแสดงว่าเป็นกรด น้ำมะนาวมีฤทธิ์เป็นกรดนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมะนาว น้ำมะขาม น้ำส้มสายชูหรืออะไรที่ออกแนวเปรี้ยวเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นกรดทั้งหมด ข้อส่วนอันตรงกลางคือน้ำประปา น้ำประปามีฤทธิ์เป็นกลางถูกปะเพราะว่าอะไร น้ำประปาไม่มีฤทธิ์กัดกร่อนไม่มีอะไรเลยถูกปะส่วนเพราะว่ามันเป็นกลางมันผ่านการฟอกมาแล้วอย่างดี ผ่านการทำความสะอาด ส่วนน้ำปูนใสเป็นเบสถูกไหม อันนี้ก็มีทั้งกรดกลางเบสเหมือนกันไม่ใช่ก็ไม่ได้ตอบข้อสองเพราะเขาถามข้อที่เป็นเบสทั้งหมด ส่วนข้อสามน้ำกลั่น บอกแล้วว่าน้ำกลั่นคือน้ำที่บริสุทธิ์ที่สุดเลยถูกปะไม่มีอะไรเจือปน เพราะฉะนั้นถ้าน้ำกลั่นเป็นน้ำบริสุทธิ์ไม่มีอะไรเจือปน มีสิทธิ์ไหมที่จะมีอะไรมาปนทำให้เป็นกรดหรือเป็นเบส ไม่มีถูกปะน้ำกลั่นก็ต้องมีคุณสมบัติเป็นกลางเท่านั้น ส่วนน้ำผงซักฟอกกับน้ำสบู่พี่บอกแล้วว่า อะไรที่เกี่ยวกับการทำความสะอาดส่วนใหญ่เนี่ย มักเป็นพวกเบส แต่อันนี้มีเบสทั้งเบสทั้งกลางเขาถามเบสทั้งหมดก็ไม่ใช่อีก อุ้ยคำตอบต้องเป็นข้อสุดท้ายแน่เลย เพราะว่าสามข้อนี้ไม่มีข้อไหนเป็นเบสทั้งหมดเลย ข้อสี่นะ มาดูข้อสี่กัน น้ำปูนใส น้ำปูนใสเป็นเบสถูกไหม ส่วนอันนี้น้ำสบู่ก็เป็นเบสเพราะเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำความสะอาด น้ำขี้เถ้าก็เป็นเบสเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าน้องดูแล้วว่าในสี่ข้อนี้ทุกข้อมีกรดหรือกลางปนหมดเลย ส่วนข้อที่ไม่มียกเว้นเป็นข้อเดียวก็คือข้อสี่เป็นข้อที่มีเบสทั้งหมดนะ สรุปนะในสี่ข้อนี้ ข้อหนึ่งข้อมีมีน้ำฝนเป็นกลางกับน้ำอัดลมเป็นกรดปนเข้ามา ข้อสองมีน้ำมะนาวเป็นกรดกับน้ำประปาเป็นกลางปนเข้ามา ส่วนข้อสามน้ำกลั่นเป็นกลางก็ผิด เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือน้ำปูนใสน้ำสบู่น้ำขี้เถ้าที่เป็นเบสทั้งหมด สรุปอีกทีหนึ่งห้ามลืมนะคุณสมบัติของ pH แบ่งเป็นกรดกลางแล้วก็เบส กรด pH น้อยกว่าเจ็ด กลาง pH เท่ากับเจ็ด เบส pH มากกว่าเจ็ด เพราะฉะนั้นถ้าจะดูว่าเป็นกรดต้องเปรี้ยวๆ มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรง เช่นน้ำยาล้างห้องน้ำ ถ้าเป็นกลางก็ต้องไม่มีอะไรเจือปน เช่น น้ำกลั่น น้ำประปา ส่วนเบสก็ต้องมีลักษณะที่เป็นพวกฝาด แล้วก็ใช้เป็นพวกอุปกรณ์ทำความสะอาด เช่นสบู่ ผงซักฟอก แชมพู รวมทั้งพวกน้ำขี้เถ้า ปูนขาว ดินมัน อะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นเบสหมดเลย ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสามนะคะ อันนี้คือความรู้เพิ่มเติมให้ เอ้ย ข้อนี้ตอบข้อสี่นะคะ